น้องเจมส์ครับ
ครับ
ครูทอมอยากรู้จังเลยว่าน้องเจมส์ชอบรับประทานส้มตำหรือเปล่า
ไม่ชอบครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่ามันแบบมันเผ็ดนะครับ
อ๋อมันเผ็ดแล้วน้องๆล่ะครับทีมกอไก่ชอบรับประทานส้มตำไหมครับ
กดไลค์เลยครับ
กดไลค์เลยทำไมถึงชอบ
เพราะมันอร่อยมากครับเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ
มันอร่อยมากเผ็ดๆด้วยแล้วทีมฮอนกฮูกชอบไหมครับ ชอบทำไมถึงชอบครับ
มันอร่อยค่ะ
มันอร่อยปกติเนี่ยส้มตำแบบไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมครับ
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้าด้วยชอบทานปลาร้าด้วยโอ้โหเหมือนครูทอมเลยครูทอมก็ชอบทานเหมือนกันนะครับ
เหรอครับ
ครับ ว้าว นี่คือส้มตำปลาร้า หอมไหมครับหอมไหมครับ
ว้าว
หอมกรุ่นหอมกรุ่นนะครับเมื่อสักครู่นะครับทีมกอไก่บอกมาเองนะครับว่าชอบส้มตำปูปลาร้า คำถามของเราก็จะเกี่ยวกับปลาร้านี่แหละครับปลาร้าเนี่ยนะครับภาษาถิ่นอีสานเราเรียกกันว่า
ปลาแดก
ปลาแดกครับ คำถามของเราถามว่าปลาแดกเนี่ยนะครับ คำว่าแดกหมายถึงอะไร
ระหว่างการดันเข้าไปหรือการกินครับ
สิบห้าวินาทีจับเวลา
เออปุ้ยเราหมัก หมักมันเรียกว่าปลาร้าเราก็หมัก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 เออดันเข้าไป เกี่ยวไหมล่ะก็ดันเข้าไปแปะแปะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
จะตอบว่า
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งการดันเข้าไป ทำไมถึงตอบว่าปลาแดกเนี่ยแดกคือการดันเข้าไปครับ
เพราะเวลาปลาร้าเวลาจะทำเขาจะ หมักให้เรียบร้อยเหมือนกับการดันครับการดันหมัก
อ๋อใส่ในไหคือการดันดันดันเข้าไป
ถ้าเกิดการกินมันจะเป็นคำหยาบ
ถ้ามองว่าการกินเนี่ยดูเป็นคำหยาบนะครับไม่สุภาพไม่น่าจะมาตั้งเป็นชื่อปลาแดกหรือปลาร้า
ปลาแดก
อ๋อแล้วฮอนกฮูกล่ะครับถ้าฮอนกฮูกตอบจะตอบว่า
ข้อสองค่ะ
ข้อสองการกินทำไมถึงจะตอบการกินครับ
เพราะว่าหนูเคยได้ยินเขาพูดกันนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนอีสานเขาจะชอบพูดกันอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเคยได้ยินนะครับว่าคำว่าแดกเนี่ยแปลว่ากินนะครับแล้วกองเชียร์กองเชียร์คิดว่าแดกเนี่ยหมายถึงการดันหรือการกินครับ
การกิน
โอ้โหมีทั้งดันทั้งกินเลยข้อนี้นะครับทีมกอไก่เลือกหมายเลขหนึ่งถ้าตอบถูกคะแนนแรกนี้ได้ไปก่อนเลยนะครับแต่ถ้าตอบผิดคะแนนตกเป็นของทีมฮอนกฮูกนะครับทีมกอไก่ตอบมาแล้วนะครับว่าคำว่าแดกในคำว่าปลาแดกเนี่ยนะครับหมายถึงการดันเข้าไปคำตอบนี้เป็นคำตอบที่เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ด เด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ด และข้อนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดครับ
อ่าเด็ดนะครับ
เขาชอบกินปลาร้า
คำว่าแดกนะครับก็หมายถึงการดันเข้าไปนั่นเองอย่างที่ได้อย่างที่ได้อธิบายมานะครับว่าเวลาทำปลาแดกหรือปลาร้าเนี่ยนะครับจะเอาปลาเนี่ยยัดใส่ลงไปในไหกันยัดลงไปดันเข้าไปเนี่ยแหละครับเราเรียกว่าการแดกเราเจอคำนี้นะครับในคำซ้อนที่เราพูดกันว่าแดกดันนั่นเองครับคำว่าแดกดันก็คือคำซ้อนที่ความหมายเหมือนกันนั่นเอง